การนำน้ำถวายบนหิ้งพระถือเป็นอามิสบูชาอย่างหนึ่งนะคะ เป็นการแสดงความเคารพต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและสงฆ์สาวกของพระองค์ท่านค่ะ ซึ่งจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยนะคะ มีความสงบสุขร่มเย็นแล้วก็ชุ่มชื่นดุจดั่งน้ำที่เรานำมาถวายค่ะ หากท่านใดนะคะจะถวายเป็นขวด ก็ขอให้เป็นน้ำใหม่ที่ยังไม่เคยผ่านการดื่มมาก่อน แล้วก็เปิดฝาด้วยนะคะ ทุกครั้งหรือจะใส่หลอดเข้าไปด้วยยิ่งดีค่ะ ถ้าเป็น ถวายเป็นแก้วน้ำนะคะ ขอให้เป็นแก้วที่ใหม่ยังไม่เคยผ่านการใช้งานมาก่อนเลย ถ้ามีพระพุทธรูปหรือพระอัครสาวกอยู่เป็นจำนวนมากในหิ้งเดียวกัน ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ สามารถถวายเพียงแก้วเดียว หรือขวดเดียวได้ หรือท่านใดที่สะดวกจะถวายสามแก้ว ห้าแก้ว เจ็ดแก้วหรือเก้าแก้วได้นะคะ สำหรับบ้านไหนที่ฝุ่นเยอะ ก็ถ้าเปลี่ยนบ่อยๆได้ยิ่งทุกวันได้ยิ่งดี แต่ถ้าไม่สะดวกสามารถเปลี่ยนได้ทุกวันพระค่ะ สำหรับน้ำเก่าที่ ถวายเสร็จแล้วไม่ควรที่จะนำมาดื่มนะคะ แนะนำให้เอาไปรดน้ำต้นไม้ หรือเอาไปกรวดน้ำค่ะ วิธีการถวายน้ำที่ถูกต้องเนี่ยนะคะ เราจะต้องจับแก้วด้วยสองมือนะคะ และยกขึ้นเหนือศีรษะเล็กน้อยค่ะ พร้อมกับน้อมกายน้อมจิตเรานะคะ ประหนึ่งว่า พระองค์ทรงประทับอยู่ณเบื้องหน้าเรา พร้อมกับกล่าวคำถวายโดยเอ่ยชื่อนามสกุลเราไปด้วยนะคะ เดี๋ยวรินนี่จะทำให้ดูค่ะ คำกล่าวถวายน้ำรินนี่จะทำให้ดูเป็นสองตัวอย่างนะคะ อย่างแรกค่ะ ข้าพเจ้าชื่อขอน้อมถวายน้ำดื่มนี้เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เพื่อสักการะบูชา ขอพระองค์โปรดรับน้ำดื่มนี้จากข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ คำกล่าวแบบที่สองค่ะ ข้าพเจ้าขอนำน้ำทั้งหมดนี้ถวายแด่องค์พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมทั้งทวยเทพทุกพระองค์ ถวายเพื่อเป็นสิริมงคล เพื่อความสงบสุขร่มเย็นมาสู่ตัวข้าพเจ้า ครอบครัวและบ้านเลขที่นี้ ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้าสงบร่มเย็นสดใส ประดุจดังน้ำที่มาถวายด้วยเถิดเจ้าข้า ทั้งสองวิธีนี้นะคะ ลองเอาไปปรับใช้ตามความเหมาะสมและความสะดวกของแต่ละบุคคลนะคะ แล้วลองดูว่าชีวิตเรามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่สุขสงบร่มเย็นมากขึ้นไหม ยังไงทักทายมาบอกกันบ้างนะคะ วันนี้รินนี่ขอให้ทุกคนโชคดีมีวาสนามหาเฮงค่ะ บาย